6 มัดผักกาดหิน6 มัด
어디
รับเงินแล้วจ้า
แม่
เดี๋ยว สวยเลยค่ะ ใช่ไหมคะ ตรงนี้ผักขึ้นช่ายเรานะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสุดท้ายเกาหลี by Korea นะคะ ตอนนี้ซอก็จะมาถอนผักกาดขิวช่วยแม่นะคะ ผักกาดขิวนั่นก็คือผักกาดหินนั่นเองนะคะ แม่ก็จะถอนเอาไปทำกิมจิค่ะ และหลังจากที่เราถอนเสร็จนะคะ พี่ชินก็จะเอารถไถมาไถสวน แล้วเราจะปลูกผักแรดิสขายกันค่ะ แรดิสที่มันเป็นหัวแดงๆที่ซอนั่งกินวันนั้นนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก FC ท่านหนึ่งนะคะ เห็นซอกินในคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาบอกว่าพี่ซอทำไมไม่ปลูกขาย ที่เกาหลีหาซื้อยากนะ เอาและคราวนี้ซอก็เลยเกิดไอเดียปลูกแรดิสขายดีกว่า ว่าจะปลูกสักแปลงหนึ่งเล็กๆค่ะ
빨리 와.
ดีกว่า
알아요. 사랑해요.
เอามือวางไว้แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ใช้อันนี้เกี่ยว แล้วก็ชุบ ได้มาเลยหนึ่งกำ จับตรงนี้แล้วก็สะบัดสะบัด อันเหลืองๆที่มันเป็นหญ้าก็จะหลุดออกไป นะคะ จับตรงนี้ปุ๊บ สะบัดสะบัด เรียบร้อยค่ะ ได้แล้ว ปึ๊บ เกี่ยวปึ๊บ นี่เลย ได้มาแล้วค่ะ จับตรงนี้แล้วก็สะบัดสะบัด สะอาดแล้ว เรียบร้อยค่ะ
엄마 사줄까? 먹고 싶어 이야기해요. 응?
아, 뜨거.
เอาตะกะเดี๋ยวโบทำไมไม่ใส่ชางกลับ
어우, 뜨거.
ไปใส่ชางกลับเดี๋ยวนี้เลย
애기가 엄마
이거อะไรกัน내 나 같이 도와주세요. 이거 얘기. 나 같이 해요. 힘들어.
괜찮아 그래.
사장 생각 힘들어. 언니 포 사진 페이스북 포 얘기 뉴스 짠.
없어 깡 왜 몰라
여보, 나이도 없죠. 아니, 여보 취향이.
맞아요. 깜빡이요.
여보세요? 왜? 응. 응. 벌써
กำลังมาทำเร็วๆก็ผักขึ้นช่ายอีกห้าผักชีหนึ่ง
미리 전화해야지.
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผักชีเก้า3 3 3 9เห็นมั้อันนี้ 9,000นะอ่ะแล้วก็บวกอีกสามเป็น12
อืม อืม
เป็น12อันนี้บวกอีก1,500ใส่แบบนี้แล้วกัน บวกอีกสามสิบเป็น15
อืม
ห้าแล้วก็16 17 18นะ18 19 20 21นะ 21 21 22 22 23 24 25อันนั้น25 25,000
พอดีพี่
รับเงินแล้วจ้า
ยกไปยังในก่อนเนี่ย
เดี๋ยวเอาเงินมาทอนก่อน ทอน 5,000 วอน
อยู่กับ
안 해?
เออ
해봐.
โอ
โอ้ย้เห็นเราเนี่ย
ยกันชนะอยู่ไปแล้วเลย
เออ
ไประวัง
이리 와. 조금 더. 조금 더.
조금 더?
조금 더.
아, 지금 좋은데?
아니요. 아이고, 어떡해. <laughs> 조금만 더 올게.
아, 오케이. 아, 고마워.
됐어, 이제.
여보.
아, 오케이. 우이, 뭐, 대박. 좋아.
가운데 가야. 너무 멀다. 여기 풀려고.
나 되게 좋다고 그래.
이거 오래.
ก่อนที่รถไถจะมาถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะมาถอนเรดิสกันก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า นี่เรดิสของเราที่กินกันวันนั้นนะคะ ตอนนี้ใหญ่ขึ้นอีก ใหญ่ขึ้นอีกค่ะ ใหญ่แล้วก็หัวแตกด้วยนะคะ ดูหัวมันแตกนะ มันแน่นนะ หัวมันแตก โอ้ มันใหญ่มากเลยทุกคนจ๋า เราจะมาเก็บออกค่ะ เพราะว่าพี่ชินจะเอารถไถมาไถแล้ว ยังสวย สวยกว่าวันแรกอีกนะคะเนี่ย โอ้ เนี่ยค่ะ ลาวเลยค่ะ ดึงทีก็เป็นกำๆเลยอะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เลย ดึงง่ายมากค่ะ ปลูกนิดเดียวเอง เราจะเอาไปกินกับส้มตำค่ะ สวยๆเลยค่ะ เตรียมดีดปีแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ของเราเอง ปลูกดีมากขึ้นทุกเม็ดเลยค่ะ ขึ้นทุกเม็ดเลย ตอนแรกมันประมาณนี้ เราปลูกไปหลายรอบนะคะ ก็ได้เหลือแค่นี้ค่ะ นี่จ้า เมล็ดพันธุ์จากสวนเราเองจ้า วันนี้จะเอามาหว่านนะคะ เยอะเลย ส่วนเมล็ดผักชี ถุงละ10 บาท ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดผักชีลาว นี่ค่ะ วันนี้เราจะหว่านผักชีลาว ผักชีจีน แล้วก็แรดิชค่ะ แรดิชยี่ห้อนี้นะคะ ทุกคนคะ เราซื้อมาของเกาหลีนะ ซื้อมาในเว็บคูพัง คูพังนะคะ แบบนี้ค่ะ ขึ้นดีมาก
바깥에요. 같이 있어요.
แล้วคราวนี้ก็ใช้คาดนะคะ เกลี่ยค่ะ เกลี่ยดินไปมานะคะ ให้มันกลบเมล็ดผักของเรานะคะ เราไม่ต้องใช้ดินเกลี่ยกลบหนาจนเกินไปนะคะ กลบดินหนาเกินไปนะคะ การงอกเขาก็จะงอกลำบากค่ะ เนี่ยผักชีลาวกับผักชีจีนนะคะ งอกง่ายมากเลยค่ะ แค่เกลี่ยๆก็พอ คราวนี้เราก็จะมาหว่านแรดิชกันค่ะ แรดิชก็หว่านยังไงก็ได้นะคะ แต่อย่าถี่เกินไปว่าเรามีประสบการณ์หว่านถี่เกินไปเมื่อกี้หัวลีบนะคะ หัวลีบหัวเล็กมากนะคะ ก็จะหว่านพอให้มันห่างๆพอดีพอดีค่ะ นี่เราค่อยๆโรยลงไปพอบางๆ คราวนี้ก็เคลียร์ดินกลบค่ะ นี่เลย <laughs> ทำเหมือนเป็น คูขึ้นมาเลยนะคะ นี่ ปลูกง่ายๆค่ะ ปลูกเฉยๆหว่านลงไปแล้วก็เขี่ยดินกลบเฉยๆหนาๆนิดนึงนะคะ ก็ยังงอกค่ะทุกคนแรดิสปลูกง่ายๆ ที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลบดินเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ปล่อยน้ำมาค่ะ ให้น้ำเลยค่ะ จะคุมตาข่ายสีดำแบบนี้แล้วก็ให้น้ำก็ได้นะคะ ยังไงก็ได้ นี่เราก็ให้น้ำแบบนี้เลย ให้มันเปียก พอซอให้น้ำเสร็จนะคะ ซอก็จะไปเอาตาข่ายสีดำแบบนี้มาคุมทีหลังค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นผักแคลค่ะ ซอเพาะเบี้ยไว้ คราวนี้ซอจะมาแยกต้นไปปลูกค่ะ หลายต้นเลย เมื่อก่อนเราจะปลูกขึ้นช่ายใช่ไหมคะ ตรงนี้ผักขึ้นช่ายเรานะคะ เก็บขายไปหมดแล้วค่ะทุกคน ผักขึ้นช่ายแล้วก็อันนี้นะคะก็ สวนผักกาดหินของแม่ใช่ไหมคะ เก็บขายไปหมดแล้ว แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นผักชีผักอะไรหมดแล้วนะคะ คราวนี้แล้วก็ปลูกกันแล้ว แล้วก็ให้น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวให้น้ำเสร็จนะคะ ซอก็จะเอาตะข่ายสีดำนี้มาคลุมค่ะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเลย แล้วก็ให้น้ำเช้าเย็นจนกว่าผักที่เราหว่านไปเมื่อกี้นะคะ มันจะงอกค่ะ พอมันงอกเราก็ค่อยเปิดผ้าตะข่ายสีดำออกนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมา
<laughs>
วันนี้นะคะก็พาทุกคนปลูกผักนะคะ แล้วก็จะมาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
사리카 고생하셨습니다.
1 อาทิตย์ผ่านไปค่ะทุกคน ผักชีลาวกับผักชีจีนนะคะ ตอนนี้ยังไม่งอกนะคะ ตอนนี้ที่งอกแล้วคือผักเรดิสค่ะ หัวเรดิสของเราเหมือนจะถี่อีกแล้วเลยเนี่ย นี่นะคะ งอกดี งอกง่ายง่าย ง่าย แมวมานอนทับค่ะ <laughs> มานอนหยอกกันอยู่ตรงแปลงผักซอนี่นะคะ งอกดีมากเลยจ้า แล้วนั้นก็เป็นผักแควนะคะ นี่ไงคนอ้วนเนี่ยมานอนทับผักซอ อันนี้ก็ผักแค วที่ย้ายมาปลูกกันนะคะ แข็งแรงดีค่ะ ไม่ตาย รอด รอดเก่ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้วน อ้วน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลียไข่